สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม คนไทยส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการปลูกพืชชนิดต่างๆ รวมทั้งการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการต่างๆด้วย การต่อกิ่งเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชอีกวิธีหนึ่ง ที่เกษตรกรต้องการเปลี่ยนพันธุ์พืชจากพันธุ์ที่ไม่ดีให้เป็นพันธุ์ดีตามที่ต้องการ สิ่งสำคัญคือการคัดเลือกต้นพันธุ์ที่ดี และต้นพันธุ์ที่ดีต้องมีรากที่แข็งแรง เพื่อจะดูดซึมสารอาหารต่างๆที่อยู่ในดิน ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเกิดผลที่ดี ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน หลายครั้งเรามักจะจดจ่ออยู่ที่ผล แต่แท้จริงแล้ว ความสำคัญอยู่ที่ราก รากที่ดีย่อมให้ผลที่ดี รากที่ไม่ดีย่อมให้ผลที่ไม่ดี ในพระคัมภีร์โรมบทที่สิบเอ็ด อาจารย์เปาโลเปรียบเทียบกิ่งก้านเป็นเหมือนชนชาติต่างๆ อิสราเอลและต่างชาติ ส่วนรากนั้นคือพระเยซูคริสต์ เราทุกคนเป็นเหมือนกิ่งก้าน รากในอดีตของเราไม่ว่าจะเป็นอย่างไร จะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม วันนี้เราเป็นกิ่งก้านที่ติดอยู่กับลำต้นของรากใหม่แล้ว นั่นคือรากที่หยั่งลงในพระเยซูคริสต์ เราจึงเป็นกิ่งก้านและผลที่ดี การทำสิ่งต่างๆจึงไม่ได้เกิดจากความพยายามของเราเอง แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังหยั่งรากลงในอะไร วันนี้เราหยั่งรากลงในอะไร ในพระเยซูคริสต์หรือโลกนี้ รากที่ดีย่อมให้ผลที่ดี รากที่ชั่วย่อมให้ผลที่ชั่ว เมื่อเราเลือกที่จะหยั่งรากกับโลกนี้ ถ้าเรารับเอาค่านิยม ทัศนคติ แนวคิด ที่นำไปสู่การประพฤติแบบโลกนี้ เช่น ความเห็นแก่ตัว ความโกรธ ความเกลียดชัง การไม่ให้อภัย แต่ถ้าเราเลือกที่จะหยั่งรากลงในพระคริสต์ เราจะรับเอาค่านิยม ทัศนคติ แนวคิด ที่นำไปสู่การประพฤติแบบพระคริสต์ เช่น ความรัก ความเมตตากรุณา ความถ่อมสุภาพ การให้อภัย ชีวิตเราจึงไม่จำเป็นต้องจดจ่ออยู่ที่ผลอีกต่อไป แต่ที่สำคัญ จดจ่อว่ารากในชีวิตของเรากำลังหยั่งลงในใครหรืออะไร หยั่งรากถูกต้องเกิดผลงดงาม โรมบทที่สิบเอ็ดข้อสิบหกกล่าวว่า ถ้ารากบริสุทธิ์ กิ่งทั้งหมดก็บริสุทธิ์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ